เอาโอ้พี่น้องเอาแล้ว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  สายโหดสายโหด จอมพลังครับโอ้หวาดเสียวครับผม เพิ่งจะลากขึ้นไปเมื่อกี้นี่ได้นี่ โอ้โหครับ สวัสดีทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเสี่ยโน่ครับ โนนสังรถขุดนะครับคลิปนี้คลิปพิเศษครับพี่น้อง ที่เห็นรถเรียงรายอยู่บนถนนก็คือเทรลเลอร์สองคันนะครับที่มาลากรถเกี่ยวขึ้นนะครับ ติดลมครับผม ติดลมครับติดลมหัวก็ลากขึ้น ยังห้าวเหมือนเดิมครับผม กับคนขับจอมพลังครับจากหาดโนนยาว โอ้โห ไปบ่ได้ได้อนั่นมองนั่นนั่น เอาอีกแล้วได้อนั่นนะ งานเขาอีกแล้ว <laughs> สุดจัดสุดจัดครับพี่น้องโอ้โห โหดเป็นโหดครับนี่รถแมคโครเรายังไม่หนีครับตอนนี้รอ standby standby เพื่อจะได้ทำการลากอีกหรือเปล่าครับเบิ่งเอาพี่น้องคุณ โอ้ครับอันตรายมากครับนาช่วงนี้ครับเป็นนาหล่มนะครับนาน้ำ เกี่ยวเขาสิบหาครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ อำเภอโนนสังครับจังหวัดหนองบัวลำพู ภาพอาจจะแสบตานิดนึงนะครับสำหรับผู้ชมท่านที่อยู่ทางบ้าน คลิปพิเศษครับต่อเนื่องกับสายจก เดี๋ยวจะมาอัปเดตคลิป ตอนที่เราทำการ เอารถเกี่ยวขึ้นนะครับอีกทีหนึ่ง วันนี้ผมก็ได้ถือโอกาสทำคลิปให้พี่น้องเราได้ดูกันยาวๆ โอ้โหสุดจริงครับสุดจริงครับลูกพี่อย่าลงมาอีกเด้อ <laughs> ขวานเบิดเลยเด้อขวาน <laughs> อันตรายครับแต่เราต้องทำนะครับ เพื่อความอยู่รอดนะครับของ ผู้ประกอบการนะครับ ในทางด้านของรถเกี่ยวข้าว นานๆทีครับจะเห็นรถเกี่ยวใหญ่ มาลงนาลมนะครับ แบบนี้ หรือว่า เป็นสิ่งที่อันตราย เพราะว่าน้ำหนักตัวเขาค่อนข้างเยอะครับ แปดจุดห้า ตันครับตัวนี้ เกษตรพัฒนาเขาจัดให้ครับ สองร้อยสิบแรงครับเทอร์โบ สำหรับเครื่องยนต์ ครับผมครับผมเอาเดี๋ยวถ่ายคลิปจะบ่ายก่อน อัปเดตให้พี่น้องเราได้ดูก่อนครับผม โอ้โหแต่ตรงนี้แมคโครจะเดินข้ามนี่ผมแทบจะไม่กล้า ย่องย่องเข้ามานะครับนี่ กลัวกลัวนะครับ อ๋อเดี๋ยวครับพี่น้องเดินมาดูดิมุมนี้ครับ นี่นะครับ ล่าสุดตอนนี้ครับเพิ่งเอาขึ้นนะครับนี่ เพิ่งขอนใหม่แล้วพี่น้องคุณแมคโคร หมดไปสี่ขอนนะครับที่จมไปหายไป เอามาลุ้นแล้วก็ติดตามระทึกไปด้วยกันครับ ถือว่าสุดจัดนะครับในย่านนี้ กับรถเกี่ยวใหญ่ จอมพลัง คนขับเราอัดมาเต็มครับวันนี้ หมดไปห้าเหมือนกันโอ้โห เพราะว่ากฎหมายให้สิบ ไม่เป็นไรเหมือนกัน <laughs> โอ้โห แรงจริงครับพี่น้อง เป็นรถเกี่ยวข้าวที่ ได้รับมอกมาตรฐานของเกษตรพัฒนานะครับ โรงงานผลิตอยู่ที่พิษณุโลกหล่มสักพี่น้อง อย่าย่ำไปห้อยเก่าเลยได้อลูกพี่เอ้ยมันจะจมอีกเด้อ นั่นเห็นไหมครับนั่นเอาแล้วเอาแล้ว โอ้โหแต่ละร่องรอยของเขานี่ครับน่ากลัวทั้งนั้นนะครับ ถือว่าน่ากลัว เพราะว่ารถน้ำหนักค่อนข้างเยอะ เอาก็อย่าลืมครับฝากพี่น้องเรากดไลค์กดแชร์ครับกดติดตามให้กับ ทีมงานของโนนสังรถขุดด้วยแล้วกันนะครับ ก็เป็นกำลังใจในการทำคลิปให้พี่น้องเราได้ดูกันที่อยู่ทางบ้าน เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตลงเรื่อยๆครับสำหรับช่วงนี้ สลับสับเปลี่ยนกันไปกับสายจก สำหรับคลิปนี้ก็ทิ้งท้ายไว้ก่อนแค่นี้เนาะ เพราะว่ารู้สึกว่าเสียงรถมันจะดังเหลือเกินครับ แต่ก็ขอบคุณทุกๆท่านครับที่เข้ามารับชมติดตามนะครับสวัสดีครับ